โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักด้วยละกันนะครับผม ก็วันนี้นะฮะ เรามาอยู่ในฟาร์ม สิบเก้า นะครับ ก็มาอยู่ที่หน้างานเดิมนะ ที่เราทำถนนนะครับ คลิปที่แล้วนะ ลงไปเลยนะครับผมล่าสุด นะฮะ ก็คลิปที่แล้วเรายังทำไม่เสร็จนะ เราทำได้นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับ เราจะมาทำต่อแล้วกันนะ นะครับ มาทำต่อจากที่เดิมนะครับผม อ่า แต่ว่าวันนี้ครับเราเปลี่ยนรถขนดินใหม่นะ วันนี้เราจะมาเล่นหัวลากนะครับผม อ่า มาเล่นหัวลากคันใหม่นะ เออ เป็นคันใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม เป็น ฮีโน่ วิกเตอร์ สิบสอง ล้อ หาง semi dump สามมิตรนะครับ นี่เลย นะฮะ โอ้โห โคตรหล่อเท่เลยนะคันนี้ เดี๋ยวจะพาไปเอา อ่า ไปเอาดินนะ ไปเอาดินที่เดิมนะครับผม อ่า คือหัวลากก็ อ่า เอาจริงมันไม่ค่อยมีแรงอ่ะนะนะครับ น่าจะสู้สิบล้อที่เราใช้ขนเมื่อวานไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็จะลองวิ่งลงไปดูก่อนนะครับ เที่ยวแรกนะฮะ เดี๋ยวไปเอาดินมานะ มาเทต่อเลยนะครับ ค่อยเอารถเกตเกตทีเดียว นะครับผม ประมาณนี้นะ รถไถรถบดก็ยังอยู่นะนะครับผม ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อนละกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวจะได้ เอ่อ จะได้ทำอยู่เหมือนกันนะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวทำฝั่งนี้ก่อนนะครับ ปรับพื้นที่ให้ อ่า เสมอนะครับผม อ่า โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับภารกิจเราในวันนี้นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่าเนาะ อ่า ไปกันเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวพาเอาหัวลากไปวิ่งงานบ้าง นี่ครับผม ถ้าเที่ยวนี้ หัวลากวิ่งไม่ไหวก็น่าจะต้องเอาสิบล้อนะ นะครับ ต้องเอาสิบล้อวิ่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่มาเอามาเอาดินที่เดิมนะครับ ตรงนี้มันมันใกล้สุดแล้วนะครับ ใกล้สุดๆแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวไปขึ้นฝั่งนี้ครับ ขึ้นฝั่งนี้แล้วก็ลงไปนะ มันน่าจะ น่าจะขึ้นได้อยู่นะครับ น่าจะไม่ชันเท่าไหร่ แต่ถ้าขึ้นมาจากฝั่งนู้นผมว่าน่าจะชันน่าดูนะครับ เพราะว่า นี่ไง เห็นไหมดูทาง <laughs> ทางแบบโคตรชันอ่ะ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวโหลด ดินก่อนนะครับ โหลดดิน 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 อ่า ดินอยู่ไหนเอ่ย ไปครับผม หัวลากน่าจะใส่ได้เยอะอยู่นะครับ ก็น่าจะเทได้ยาวกว่าสิบล้ออยู่ ไปโหลดไปเลยครับผม ใส่ไปเต็มคันครับ อ่า เต็มหางเลย โอเค ไปแล้วครับผม เดี๋ยวขึ้นฝั่งนี้นะเรานี่ อ๋อแล้วครับผม อืม ขึ้นไปแล้ว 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 หัวลาก ไม่ไหวครับผม โอ้โห ทางนี้ขึ้นไม่ไหวนะ โอ้ ติดครับผม อีกนิดเดียว นะฮะ เออ ขึ้นไหวไหม ไม่น่าไหวนะ ผมว่านะ ชิบหายแล้วไง เออ หัวลากขึ้นไม่ไหวนะทุกคน นะครับ ไหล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  โอ้โห <laughs> เดี๋ยวเราไปขึ้นฝั่งนู้นดีกว่า นะฮะ ฝั่งนู้นมันจะชันกว่าฝั่งนี้นะ อ๋อแล้วครับผม ส่งขึ้นไปเลยครับผม ปึ๊บ เอ้ย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ขึ้นได้ครับ ฝั่งนี้ โอ้โห นะฮะ สงสัยไม่มีแรงส่งนะ ฝั่งโน้นนะครับ แหม ฝั่งนี้ขึ้นได้เฉยเลย ไปครับผม เดี๋ยวไปเทต่อนะ วันนี้เราจะทำเสร็จหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ เมื่อวานยังทำได้นิดเดียวเอง เมื่อวานเราย้ายรถมาด้วยไง เมื่อวานนะครับ ก็เลยไม่เสร็จนะ ย้ายรถกว่าจะมาถึงอ่ะนะ นะครับ นี่มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเทต่อจากที่เดิมเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาจากตรงนี้ครับ ไป ผมจะเทกองไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ รถเกรดจะได้ อ่า เกรดง่ายนะ นะครับ ประมาณนี้ โอ้ น่า น่าจะเทได้ยาวอยู่นะครับ สำหรับหัวลากนะ ดูดิ โอ้โห สุดไหมนี่เกือบสุดนะครับ อีกพ่วงหนึ่งน่าจะสุดพอดี นะฮะ เดี๋ยวเอารถเกรดมาเกรดก่อนนะครับ เอามาเกรด อ่า ทำทางก่อนนะครับ อ่า จอดไว้ข้างทางก่อนนะ ไป เดี๋ยวรถเกรดได้ออกงานแล้ว เดี๋ยวไปเกรดเลยครับผม นี่ฮะ หัวลากมันขนดินได้เยอะนะครับ มันเทได้ยาวกว่าสิบล้อนะ สิบล้อมันจะได้วิ่งหลายเที่ยวนะครับ มันเสียเวลา นะฮะ อ๋อ นี่เห็นไหม เราก็เกรด เกรดออกข้างไปนะ ข้างขวานะครับ เอ้ย สวยเลยครับผม สวยเลย สวยเลย อันนี้เหมือนเราจะปรับฐานลึกเกินไปนะ อ่ะพอดีแล้วนะครับเดี๋ยว เกรดยาวๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมเวลาเราเทแบบนี้เราจะได้เกรดง่ายนะครับถ้าเทเป็นกอง เกรดยากนิดนึงนะฮะ ไปครับ อ่าสุดแล้วนะครับผม นี่สุดแล้วนะ นะครับ ก็เดี๋ยวเกรดรอบเดียวก่อนแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวไปเอา ดินมาเทต่อนะครับเดี๋ยวต้องอ่าปลายๆเนี่ยจะได้ถม อ่า ร่องถนนอยู่นะ นะครับ <laughs> รถเกรดถอยหลังอย่างซิ่งเลยนะครับ ไป เอาหัวลากนี่แหละนะ ไปครับ ไปครับไปครับ นี่ วิ่งใกล้มากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวโหลดดินก่อน อีกสัก อ่า เที่ยวหนึ่งน่าจะสุดนะครับเที่ยวหนึ่ง อ่าโอเคครับผมใกล้จะอ่าเต็มพอดี ไปครับผมพุ่งไปเลยนะเมื่อกี้มีแรงส่ง ตอนนี้ไม่มีนะ จะถึงไหมนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ไม่ถึงครับ <laughs> ต้องถอยไปส่งนะ นะครับ ต้องถอยต้องถอยไปส่งนะเมื่อกี้เราไม่มี จังหวะส่งนะครับ ผมจะถอยไปยังไงดีอ่ะ ไม่งั้นเราก็วิ่งจากทางนี้ไปส่งขึ้นทางโน้นดีกว่า หัวลากมันขนเยอะกว่าสิบล้อนะ สิบล้อพ่วงผมว่าน่าจะลากไม่ขึ้นเหมือนกันนะ เอาเราเรามีแรงส่งเลยครับผม พุ่งขึ้นไปโลด นี่เห็นไหมขึ้นได้เหมือนกันนะครับ เออมันต้องมีไอเนี่ยมันต้องมีจังหวะส่งของมันนะ ถึงจะขึ้นได้นะครับ เอ้ยไปผิดทางเว้ย ลืมลืม ไปผิดทางไปผิดทางนะครับ ไปเทไปเลยครับทีนี้ รอบนี้คิดว่าน่าจะสุดนะ นะครับ อืม ตรงนี้หลุมเยอะด้วยนะตรงนี้ ไปเทสุดไหมสุดไหมสุดไหม อ่าสุดพอดีครับผม นี่ในที่สุดก็สุดแล้ว ทีนี้เราจะได้เกรดยาวๆเลยนะทีนี้ นะครับ เกรดยาวๆ ไป รถเกรดเราออกงานอีกแล้วรถเกรดเราเดี๋ยวจะได้บดด้วยนะบดดินให้แน่นนะครับ เอารถบดมายังไม่ได้ใช้เลยนะ <laughs> นะครับ เอ้ยเราต้องตั้งผานขึ้นอีกนะนี่ เกรดรอยเก่าไปด้วยนะ เกรดรอยเก่าครับ นี่ รถเกรดเนี่ยมันเกรดง่ายนะมันเรียบดีนะครับ ไปเดี๋ยวมาเกรดกองใหม่กัน นะฮะ อันนี้เป็นกองใหม่ครับผมไปเกรดไปเลยครับ นี่เกรดไปเลย นะฮะ เกรดไปเลยเกรดไปเลย เหมือนมันจะกินพื้นเยอะไปหน่อยนะผมตั้งผ่านไม่ดี อ่าโอเคครับผม อันนี้เกรดรอบเดียวนะเดี๋ยว ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของรถบดแล้วนะครับ อ่ารถบดเราได้ออกงานสักที ไม่รู้ว่าจะบดลงหรือเปล่านะรถบด เอารถเกรดไปจอดก่อน ทีนี้เราทำมาสองวันแล้วนะฮะ ที่เรา รับเหมา ทำตรงนี้นะ อันนี้เราน่าจะได้ทำเอ่อเฉพาะบท ขยายพื้นที่เฉยๆนะครับ น่าจะไม่ได้ลาดยางมะตอยนะ อ่าไปแล้ว อันนี้รถบดทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อน รถบดนะครับ มันบอกให้กดตัว บี นะ ตัว บี นี่น่าจะเป็นการเอ่อเปิดไอตัวทำงานลูกตุ่มหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจ Turn on tractor ใช่ไหม อันนี้อันนี้ผมเปิดแล้ว อ๋อ ถ้าถ้าเปิดมันจะขึ้นสีส้มอย่างนี้ อันนี้เราเปิดแล้ว เดี๋ยวมาดูว่ามันจะบดได้ไหมนะ นี่ครับ มันจะเรียบให้เราไหมอ่ะ อ๋อ ไปแล้ว เอ้ยมันเอ้ยมันสั่นด้วยนะ สั่นไหมเวลาวิ่งมันสั่นอยู่นะ นี่ครับผม เอ้ยบดได้อยู่นะนะครับ อ่าบดได้อยู่บดได้อยู่ นะครับ ไปครับบดยาวๆนะฮะ นี่โอ้โหใครบอกรถบดใช้ไม่ดีนะครับรถบดนี่จำเป็นมากเลยนะ <laughs> ในการบดพื้นให้แน่นนะครับ บดดินให้มันแน่นนะค่อยแบบ เอ่อเอายางมะตอยราดได้นะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะยางมะตอยหรือปูนผงไม่รู้ อ่านี่เลยครับผมไปบดไปเลยนี่ขับภายในได้ด้วยนะ อืมบดไปเลยครับบดไปเลย อันนี้รถบดสมจริงมากเลยนะครับเป็นของค่ายวอลโว่นะฮะ ไปโอเค เรียบให้ผมอันนี้ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียบให้หรือเปล่านะ ไปครับไปครับ มันกดเปิดไฟไอ้ตรงนี้ยังไงวะเนี่ย ไอ้ไฟข้างบนเนี่ยผม เอ่อหาที่เปิดไม่เจอว่ะ ช่างมาเถอะ เอ๊ไม่มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะ อันนี้เราจะบด ขากลับนะฮะอันนี้เราบดตอนกลับ เมื่อกี้เราบดฝั่งนี้มานะครับ เหมือนจะเรียบไหมเหมือนจะเรียบอยู่นะ นะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อ่าเรียบอยู่ ตรงนี้มันยังมีหลุมอยู่เว้ยเราถมดินยังไม่พอนะ ว้าบดไปเลยครับบดไปเลย บดให้แน่นๆไปเลยนะครับ ขายออกให้กว้างกว่าเดิมนะครับอันนี้ อ่าโอเคนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ก็เอารถไถไปเคลียร์ลิงด้านข้างก่อน โอเคครับ กด Y ก่อน ผมไปเคลียร์ลิงเก็บงานตามขอบก่อนนะฮะอันนี้ งานตามขอบถนนก่อน เก็บมาจากตรงนี้เลยนะครับ อ่าตรงที่เริ่ม จุด ทำงานนะ นะครับ ไปเลยครับฟอร์ดรับจบ นี่เลยฟอร์ดรับจบนะฟอร์ดเรา เก็บงานครับผมตามขอบนะฮะ นี่เลยครับไปฮะ เดี๋ยวดันไปให้สุดเลยนะ โอ้ตรงนี้ดันไม่ไป <laughs> ดินแข็งนิดหน่อย โอ้ดินแข็งมากเลยครับ สองเพาเอาไม่อยู่ ดินแข็งครับดินแข็ง โอเคครับผม อ่าก็ปรับพื้นถนนนะครับ ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ อ่าวันนี้นะครับ นี่หลังจากที่เราทำเมื่อวานไม่เสร็จ วันนี้ทำเสร็จแล้วนะ นะครับผมนี่เลย ตามแบบตามงานนะครับผม <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับผม ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มงานใหม่กันนะครับสำหรับคลิปหน้า ก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ